เปิดชะตากรรม พระศรีศิลป์ หลังสิ้น แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ พระมารดา ภาพ ขุนวรวงศาธิราชแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์พระศรีศิลป์และบุตรอันเกิดจากทั้งสอง พงศาวดารบันทึกเรื่องราวบั้นปลายชีวิตของขุนวรวงศาธิราช ท้าวศรีสุดาจันทร์ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ และบุตรอันเกิดด้วยกันไว้ว่าทั้งหมดถูกลอบปลงพระชนม์ณคลองสะบัวหลังจากขุนวรวงศาธิราชขึ้นครองราชบัลลังก์ได้เพียงสี่สิบกว่าวัน บ้างก็ว่าห้าเดือน ส่วน พระศรีศิลป์ พระราชโอรสในสมเด็จพระชัยราชาธิราช ประสูติแต่ท้าวศรีสุดาจันทร์นั้นรอดชีวิต แต่ชะตากรรมพระศรีศิลป์หลังจากนั้นเป็นอย่างไร ภาพ ท้าวศรีสุดาจันทร์ เปิดชะตากรรมพระศรีศิลป์ หลังจากขุนพิเรนทรเทพขุนอินทรเทพและขุนนางทั้งหลายกระทำการปลงพระชนม์ขุนวรวงศาธิราช ท้าวศรีสุดาจันทร์และบุตรของทั้งสองสำเร็จแล้วก็นำศพขุนวรวงศาธิราชและท้าวศรีสุดาจันทร์ไปเสียบประจานที่วัดแร้ง จากนั้นอัญเชิญ พระเทียนราชา เชื้อพระวงศ์ที่มีเชื้อสายสมเด็จพระชัยราชาธิราชมาขึ้นครองราชสมบัติ พระนามว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ชะตากรรมพระศรีศิลป์ยังไม่ถึงคาด เพราะในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตร เจิม ระบุว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงมีพระมหากรุณาธิคุณชุบเลี้ยงพระศรีศิลป์ไว้ ต่อมาในพ.ศ. สองพันแปดสิบเจ็ด เมื่อพระศรีศิลป์ทรงมีพระชันษาได้ราว สิบสามถึงสิบสี่ ปีสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็ทรงโปรดให้พระศรีศิลป์ออกผนวชที่วัดราชประดิษฐาน แต่แล้วพระศรีศิลป์ก็คิดการใหญ่ ดังที่พงศาวดารฉบับเดิมระบุว่า พระศรีศิลป์มิได้ตั้งอยู่ในกตัญญู ซ่องสุมไพรพลคิดการกบฏครั้นทราบจึงดำรัสสั่งเจ้าพระยามหาเสนาให้เอาตัวพระศรีศิลป์มาพิจารณา ได้ความเป็นสัตว์หาประหารชีวิตเสียไม่ ให้แต่คุมตัวเอาไว้ณวัดทมุกราชหมื่นจ่ายวดเป็นผู้คุม ครั้นจวนเข้าพระวสาทรงพระกรุณาตรัสว่าพระศรีศิลป์ซึ่งเป็นโทษคุมไว้นั้นอายุจะได้อุปสมบทเป็นภิกขุภาวะอยู่แล้ว ให้เอามาอุปสมบทจึงทราบว่าพระศรีศิลป์หนีก่อนนั้นถึงสามวันไปซุ่มพลอยู่ณเมืองมดแดงทรงพระกรุณาดำรัสให้เจ้าพระยามหาเสนาไปตาม ฝ่ายพระศรีศิลป์ให้ไปขอฤกษ์พระพลรัตน์วัดปากแก้ว พระพลรัตน์ปากแก้วก็ให้ฤกษ์ว่าณวันเสาร์เดือนแปดขึ้นค่ำหนึ่งฤกษ์ดีให้ยกเข้ามาเถิดและพระยาเดโชพระยาท้ายน้ำพระยาพิชัยรณฤทธิหมื่นภักดีสวนหมื่นภายนรินทร์ซึ่งเป็นโทษอยู่ก่อนจำไว้ในที่สงัดให้หนังสือออกไปวันแรมสิบสามค่ำถึงพระศรีศิลป์ว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสว่ารุ่งขึ้นสิบสี่ค่ำจะให้เอาข้าพเจ้าทั้งห้าคนไปฆ่าเสีย ขอให้พระองค์เข้ามาแต่ในกลางคืนวันนี้ อย่าให้ทันรุ่งพระศรีศิลป์ก็ยกเข้ามาทางหอรัตนชัย ภาพ ขุนพิเรนทรเทพ เจ้าพระยามหาเสนารู้ว่าพระศรีศิลป์ยกเข้ามา ก็ตามเข้ามาข้ามท่าพอช้างเผือกลงอาบน้ำเจ้าพระยามหาเสนาขี่ช้างเผือกออกมารับพระศรีศิลป์ณถนนหน้าบางตราพระศรีศิลป์ร้องว่าเจ้าพระยามหาเสนาจะสู้เราหรือเจ้าพระยามหาเสนาว่าพระราชกำหนดโทษพระองค์ฉันใดโทษข้าพเจ้าดุจฉันนั้นใส่ช้างเข้าชนกันพระศรีศิลป์ตีด้วยขอเจ้าพระยามหาเสนาตกช้างลง พระศรีศิลป์ยกเข้าไปทางประตูเสาธงชัย เข้าพระราชวังได้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้าไม่ทันรู้พระองค์ ลงเรือพระที่นั่งหนีขึ้นไปมหาพราหมณ์ พระศรีศิลป์ให้ถอดพระยาเดโชพระยาท้ายน้ำพระยาพิชัยรณฤทธิหมื่นภักดีสวนหมื่นภัยนรินทร์ออก ฝ่ายพระราเมศวรพระมหินทราธิราชกับเสนาบดีพร้อมกัน เข้ารบพระศรีศิลป์จนถึงตะลุมบอนล้มตายเป็นอันมากด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่พระศรีศิลป์นั้นต้องปืนตายสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้าก็เสด็จคืนเข้าพระราชวัง ครั้นรู้ว่าพระพลรัตน์ปากแก้วให้ฤกษ์พระศรีศิลป์เป็นแท้ ก็ให้เอาพระพลรัตน์ปากแก้วพระยาเดโชพระยาท้ายน้ำพระยาพิชัยรณฤทธิหมื่นภักดีสวนหมื่นภัยนรินทร์ฆ่าเสียไปเสียบไว้ณตะแลงแกงกับศพพระศรีศิลป์ ชะตากรรมพระศรีศิลป์หลังสิ้นแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์จึงไม่สู้ดีนัก เพราะแม้จะเป็นเชื้อสายพระมหากษัตริย์พระองค์ก่อน แต่หากคิดก่อการกบฏสั่นคลอนราชบัลลังก์พระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ ปลายทางคือต้องโทษประหาร